เพื่อทราบประสิทธิภาพการใช้งานของเครื่อง และ สาม เพื่อทราบระดับความคิดเห็นของระดับความพึงพอใจของผู้ใช้งานค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการดำเนินการนะคะ พวกเราก็จะมีอยู่สามส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนแรกนะคะก็จะลงพื้นที่ค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็จะสำรวจวิธีการหรือขั้นตอนการผลิตสบู่รังไหมแบบเดิมค่ะ แล้วก็ส่วนที่สามนะคะก็จะกำหนดโจทย์หรือว่าหัวข้องานวิจัยค่ะ โดยจะมีสองข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะก็จะ ทบทวนวรรณกรรมหรือว่างานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะสองนะคะก็จะออกแบบงานเพื่อตอบโจทย์ต่อปัญหาค่ะ โดยทางทีมงานนะคะ ก็จะได้ลงก็จะลงพื้นที่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านค่ะ บ้านโนนขี้เหล็ก หมู่เก้าตำบลนาวังอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ แล้วก็ได้ออกแบบให้แก้ไขจากโจทย์ปัญหาดังนี้ค่ะ
ค่ะ การต้มละลายและกวนผสมนะคะ สามารถใช้งานร่วมกันได้ค่ะ สามารถควบคุมอุณหภูมิของหม้อต้มได้ แล้วก็ควบคุมปริมาณการจ่ายของหัวหัวสบู่ค่ะ แล้วก็ราคาถูกการใช้งานดูแลรักษาง่ายค่ะ แล้วก็สามารถขยายผลเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับทางเทคโนโลยีนะคะ เครื่องจักรต้นแบบของเราสามารถถอดองค์ความรู้ได้หลาย ๆ ส่วน เช่น ด้านการออกแบบค่ะ การส่งกำลัง การใช้พลังงานเชื้อเพลิง ด้านไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับทางเศรษฐกิจนะคะ คุณภาพสินค้าที่ดีค่ะ ลดการจ้างแรงงาน เพิ่มรายได้จากยอดขายค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับทางสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ การลดอัตราการใช้แรงงานค่ะ
ค่ะ การใช้งานของเครื่องของเรานะคะ ในในส่วนนี้นะคะจะเป็นจอแสดงอุณหภูมิของหัวจ่ายสบู่นะคะ ตัวนี้คืออุณหภูมิของหัวจ่ายสบู่ค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ จะเป็นอุณหภูมิที่เราเซตไว้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อจอแสดงความเร็วของเครื่องนะคะ ค่ะการทำงานของเครื่องนะคะ ข้างในนะคะจะเป็นเอ่อระบบหมุนกวนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวจ่ายสบู่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรังไหม อันนี้คือเบ้าพิมพ์นะคะ ที่เราใช้หยอดสบู่ลง อันนี้จะเป็นหัวเชื้อน้ำหอมนะคะ แล้วก็อันนี้คือเบสที่ใช้ทำสบู่นะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อผงธนาคากาแฟแล้วก็ขมิ้นนะคะ ค่ะสำหรับผลสัมฤทธิ์ที่เราได้ทำการทดลองนะคะ การวิธีการทำสบู่แบบเดิมนะคะ ต้องใช้แรงงานคนถึง สาม คนค่ะ แต่เครื่องของเราใช้แรงงานคนเพียงแค่ หนึ่ง คนค่ะ และในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เครื่องของเราสามารถผลิตสบู่ได้ สิบ กิโลกรัมค่ะ หรือเท่ากับ สองร้อย ก้อนค่ะ แต่แบบเดิมนะคะ ผลิตได้เพียง สอง กิโลกรัม หรือเท่ากับ สี่สิบ ก้อนค่ะ โดยรายรับที่เราได้มานะคะ ก็จะเท่ากับ หมื่น ค่ะ ถ้าเราไปขายมูลค่าของมูลค่าสบู่นะคะจำนวน มูลค่าของสบู่นะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ แต่แบบเดิมนะคะจะขายได้เพียง สองพัน บาทค่ะ